นครไทยหรือเมืองบางยาง เมื่อครั้งในอดีต เมืองที่พ่อขุนบางกลางท่าว ผู้นำกองกำลังขับไล่ศัตรู จนทัพของพระองค์ได้รับชัยชนะ พ่อขุนบางกลางท่าวได้ปลดผ้าคาดเอวออก แล้วนำไปผูกติดไว้กับปลายไม้ แล้วยกขึ้นชูเป็นการประกาศชัยชนะ การประกาศชัยชนะบนยอดเขา คืออนุสรณ์เตือนใจลูกหลาน ให้นึกถึงความเป็นไทย ตั้งแต่นั้นมา ขอให้ชาวนครไทย ช่วยปฏิบัติภารกิจนี้สืบไปทุกๆปี จนกลายเป็นประเพณีปักธงชัย ที่ตกทอดมาถึงตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 12 ชาวนครไทยจะมีประเพณีที่ปฏิบัติกันมา นั่นคือการนำธงไปปักบนยอดเขา ก่อนนำธงไปปักบนยอดเขาหนึ่งวัน ชาวบ้านจะทำการบวงสรวงดวงพระวิญญาณพ่อขุนบางกลางท่าวเสียก่อน เพื่อบอกกล่าวเล่าให้ท่านทราบ ถึงลูกหลานชาวนครไทย ระลึกถึงความกล้าหาญที่ท่านสามารถรบชนะข้าศึก ระลึกถึงคุณความดี ความเป็นผู้นำบรรพบุรุษของท่าน ประเพณีปักธงชัย ชาวบ้านเชื่อกันว่า ปีใดไม่ ปัก ปีนั้นนาคราชจะมาล้างบ้านล้างเมือง ปีใดไม่ปักจะเกิดเพศภัยใหญ่หลวง ยักษ์จะมากินคน ช้างจะมากินข้าวที่ชาวบ้านเพาะปลูกไว้ บ้านเมืองไม่มีความสงบสุข การทำธงไปปักบนยอดเขา จะต้องทำธงสามผืน เพราะต้องนำไปปักบนยอดเขาสามลูก คือ ผืนแรกไปปักบนยอดเขาฉันเพล ผืนสองไปปักบนยอดเขาย่านไฮหรือย่านชัย ผืนสุดท้ายไปปักบนยอดเขาช้างล้วง เช้าของวันขึ้น15 ข้ามเดือน 12 ชาวบ้านได้มารวมตัวกันที่ตีนเขาช้างล้วง เพื่อเดินขึ้นไปยังจุดหมายเบื้องหน้า คือ เขาฉันเพล เขาย่านไฮ เขาช้างล้วง เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแรก คือยอดเขาฉันเพล จะถึงเวลาที่พระฉันเพลพอดี ชาวบ้านก็จะนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไปนั่งบริเวณซอกหิน หรือที่เรียกว่าถ้ำฉันเพล เพื่อนั่งพักและรอฉันภัตตาหาร หลังจากที่พระภิกษุสงฆ์ได้ฉันเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิธีปักธงผืนแรกบนยอดเขาฉันเพลก็เริ่มขึ้น พระสงฆ์เริ่มสวดชยันโต เพื่อเป็นสัญญาณให้ทราบว่า ชาวบ้านได้นำธงที่ถวาย ผูกติดกับปลายไม้ไผ่ด้ามยาวยกขึ้น ธงผืนแรกได้ถูกยกขึ้นไปยังยอดเสา ที่สายลมจะโบกพลิ้วสะบัดไปมา ผู้คนที่อยู่ในตัวอำเภอ ก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ธงผืนที่สองจะถูกปักที่ยอดเขาย่านไฮ และธงที่สามจะถูกปักที่ยอดเขาช้างล้วง ส่วนวิธีปักก็ไม่แตกต่างไปจากการปักบนยอดเขาฉันเพลมากนัก พิธีปักธงชัยบนยอดเขาทั้งสามลูกได้เสร็จสิ้นลง ชาวบ้านก็ต่างทยอยเดินทางลงมาจากเขา เพราะภารกิจเสร็จสิ้นตามมุ่งหมายแล้ว ธงทั้งสามผืนยังคงสะบัดพลิ้วปลิวโบกไปมา อยู่ท่ามกลางแสงแดดและสายลม จนกว่าจะหลุดล่อนไปตามกาลเวลา จนถึงปีหน้าจึงจะมีชาวบ้านขึ้นมาปักธงอีกครั้ง ในปัจจุบันซึ่งแตกต่างจากอดีต จากคำบอกเล่าของพระครูสถิตชยานันท์ เจ้าอาวาสวัดกลาง ได้เล่าว่า ในอดีตการปักธงชัยเป็นการปักขึ้นเพื่อแสดงชัยชนะ แต่ในปัจจุบันกลายเป็นประเพณี ในอดีตไม่ได้มีการบวงสรวง และมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่เหมือนในปัจจุบัน แต่จะเป็นการจัดวัดใครวัดมัน โดยจะมีวัดหลักๆ3วัดคือ วัดพระธาตุ วัดกลาง และวัดหัวล้อง โดยแต่ละวัดจะทอธงของตนขึ้น แต่ในปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่วัดหัวล้องเท่านั้น ที่สามารถทอธงได้ ในอดีต เวลาขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อที่จะปักธง ไม่ต้องพกน้ำขึ้นไปกิน เพราะจะมีตาน้ำผุดขึ้นมา สามารถใช้ดื่มและล้างเนื้อล้างตัวได้ พกแค่ห่อข้าวไปคนละห่อ แต่ในปัจจุบันไม่สามารถดื่มได้ เพราะชาวบ้านที่ขึ้นไปนั้น ได้ทิ้งขยะทำให้น้ำไม่สะอาด จึงทำให้น้ำสกปรก และไม่สามารถรับประทานได้ ชาวบ้านจึงต้องพกน้ำและอาหารขึ้นไปรับประทานเอง ในสมัยก่อน ใช้การตีฆ้องเป็นการส่งสัญญาณ ว่าถึงเวลาที่จะเดินทางออกจากวัด โดยจะเป็นการพบที่ตีนเขา และในระหว่างเดินทาง มัคทายกจะตีฆ้องส่งสัญญาณไปเรื่อย เพื่อให้สิงสาราสัตว์เกรงกลัวและหลีกทางให้ โดยทั้งสามวัดจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่แตกต่างกันคือ วัดหน้าพระธาตุจะเป็นผู้รับผิดชอบเขาลูกแรก คือเขาฉันเพล ซึ่งพระสงฆ์จะฉันภัตตาหารที่นั่น และทำพิธีปักธง โดยให้ชาวบ้านขึ้นไปปัก วัดกลางจะเป็นผู้รับผิดชอบเขาย่านไฮ คำว่าย่านไฮเป็นภาษาของนครไทยที่แปลว่าต้นไทร โดยหลวงพ่อได้เล่าว่า ในสมัยก่อน ภูเขามีความชัน เลยต้องเกาะรากไทรเพื่อเดินขึ้นไป จึงเป็นที่มาของเขาย่านไฮ วัดหัวล้องจะเป็นผู้รับผิดชอบเขาลูกสุดท้าย คือเขาช้างล้วง โดยหลวงพ่อได้เล่าอีกว่า ในอดีตต้องมีการจัดขบวนการเดินขึ้นไป โดยจะให้พระภิกษุสงฆ์เดินนำหน้า และตอนกลับจะให้พระภิกษุสงฆ์เดินตามหลัง เพราะเชื่อว่าจะมีภูตผีตามชาวบ้านหนุ่มสาวกลับมาบ้าน แต่ในปัจจุบันไม่มีการจัดขบวน ต่างคนต่างเดินขึ้นเขาไปเอง บ้างก็มีพระสงฆ์ บ้างก็ไม่มีพระสงฆ์ขึ้นไปทำพิธี แต่จะให้พระสงฆ์นั่งอยู่ที่ตีนเขา และโยงสายสิญจน์ขึ้นไปแทน ในการทำพิธีบวงสรวง ก่อนลงมาจากภูเขา พระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านต่างก็ตัดไม้ไผ่ลงมา เพื่อทำเป็นไม้คานไว้แลกเปลี่ยนกับว่าว เนื่องจากในอดีตเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจากการขึ้นเขาแล้ว ก็จะมีการละเล่นร้องรำทำเพลง และหนึ่งในนั้นคือการเล่นว่าว โดยว่าวของพระภิกษุสงฆ์จะมีผ้าเหลืองเป็นหางว่าว หากว่าวของพระภิกษุสงฆ์ลอยไปตกในที่นาผืนใด เจ้าของนาผืนนั้นจะนำว่าวไปถามหาว่าเป็นว่าวของพระสงฆ์รูปใด เมื่อพบว่าเป็นของรูปใดแล้ว รูปนั้นก็จะนำไม้คานมาไถ่ว่าวคืน เพราะมีความเชื่อว่า ว่าวของพระสงฆ์ที่มีผ้าเหลืองติดอยู่ที่หางว่าวไปตกในผืนนาใคร จะถือว่าเป็นเรื่องไม่ดี และหลวงพ่อยังกล่าวปิดท้ายอีกว่า ในอดีตและปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ทำให้เรื่องราวในอดีตบางเรื่องได้ถูกลบเลือนหายไป